โพลเผยค่าเลี้ยงลูกในยุคโควิดสูงถึง หนึ่งใน สาม ของรายได้ สวนดุสิตโพลเผยผลสำรวจเรื่องการเลี้ยงดูเด็กในยุคโควิด โดยทำการสำรวจประชาชนที่มีบุตรหลานอายุ ศูนย์ถึงสิบห้า ปีทั่วประเทศ จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน พบว่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรหลานในยุคโควิดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทต่อเดือน ขณะที่รายได้ของครัวเรือนไทยในช่วงครึ่งปีแรก อ้างอิงสำนักงานสถิติแห่งชาติเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาท เมื่อคำนวณแล้วค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูจึงคิดเป็น หนึ่งใน สาม ของรายได้ นอกจากนี้โพลยังระบุว่าเรื่องที่หนักใจที่สุดสำหรับผู้ปกครองในยุคนี้ก็คือ อันดับที่ หนึ่ง กังวลการติดเชื้อโควิด อันดับที่ สอง การเรียนออนไลน์และออนไซต์ อันดับที่ สาม พฤติกรรมการใช้สมาร์ทโฟน อันดับที่ สี่ สภาพจิตใจและอารมณ์ และอันดับที่ ห้า การฉีดวัคซีนให้กับเด็ก